วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูตั๊กแตนตำข้าวกำลังไข่นะครับเพื่อน นี่ครับ บางคนไม่เคยเห็นตั๊กแตนตำข้าวนะครับไข่นะครับ ตอนนี้เขากำลังไข่เป็นนะครับ อยู่ในรังเห็นไหมครับเพื่อน ดูตัวขยับขยับเห็นไหมครับ ตัวนี้คือตั๊กแตนตำข้าวนะครับ บางคนไม่เคยเห็นธรรมชาติของเขานะครับนี่ ตัวนี้เขากำลังไข่นะครับเพื่อน นะครับ นี่ครับ ตั๊กแตนตำข้าวกำลังไข่เพื่อน นี่ดูตูดนะครับนี่เขากำลังไข่ ไข่เลยนะครับเขากำลังไข่เลยนะครับ เขากำลังไข่ นี่ครับเพื่อนครับตูดเขากำลังขยับครับ กำลังไข่เลยนะครับเพื่อนครับนี่ครับตั๊กแตนตำข้าวกำลังไข่เลยครับเพื่อน นี่ครับตั๊กแตนตำข้าวกำลังไข่เพื่อน ธรรมชาตินะบางคนไม่เคยเห็นนะครับว่าเขาไข่ยังไง นี่ครับ ตั๊กแตนตำข้าวนะครับ ก็เป็นตัวกำจัดแมลง นะครับ ชนิดหนึ่งนะครับเขากินแมลง เป็นอาหารนะครับ นะครับ ธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้ครับเขากำลังไข่ครับ ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ว่าตั๊กแตนกำลังไข่นะครับ นี่ครับ เขาทำรังในดอกไม้นะครับนี่เพื่อน ดอกไม้สวยๆครับ เขาทำรังในดอกไม้เพื่อนนี่อันนี้คือ นี่ครับ นี่เขากำลังไข่เลยครับ หาชมยากครับตั๊กแตนตำข้าว กำลังไข่นะครับ น้อยคนครับที่ได้เห็นเขา ไข่นะครับ นี่รังก็เป็นแบบนี้ครับ กำลังไข่เป็นตัว อ่อนนะครับแล้วจะกลายเป็นตัวหนอนอีกทีนะครับ